ครับนี่นะครับกลับมาที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับมาดูคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
ชมครับยกแรก ขวาทั้งคู่นะครับช่วงได้นิดๆฝ่ายแดงนี่ลูกศิษย์ของครูต่อยครับเป็นลูกชายของครูตุ้ยหรือยอดธงเสนานันท์
ครับ
ซึ่งจากอดีตมาถึงปัจจุบันนี่ศิษย์ยอดธงก็อยู่คู่กับวันทรงชัยมาโดยตลอดนะครับ
ครับตั้งแต่ยุคของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณก้องธรณีพยัคฆ์อรุณสอนศิลป์สินเนินพยอมแล้วก็มาชัดชัยไผ่สีทองนะครับยอดมวยทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
นี่ฝีมือมวยจัดจ้านมากครับฝ่ายแดงลีลาสายตาเฉียบขาดครับยี่ห้อของศิษย์ยอดธงก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะคุณเทพ
ครับและที่สำคัญครูต่อยทำมวยได้เก่งมากลักษณะการเตะขาหน้าเนี่ยแข้งหน้านี่ถอดแบบมาจากเจ้ายอดธีระ
ต้องติดตามมันแพ้ชนะกันแบบไหนยังไงนะครับได้ช่วงนิดๆขยับ
ครับ
จดจดจ้องจ้องต้องออกอาวุธนะครับขึ้นไปเต้นไม่เตะไม่ต่อยไม่ออกอาวุธไม่มีคะแนนนะครับ
ครับที่สำคัญ
แล้ว
ฤทธิชัยครับชื่อเหมือนยอดมวยในอดีตเนี่ยต้องกล้าเปิดเกมกล้าลุยเพราะว่าวงนอกดูจะช้ากว่าเขาเยอะแต่วงในเนี่ยจับติดเนี่ยเพราะว่า
มาแล้วแข้งขวาเตะครับนี่ฤทธิชัยศิษย์ของก๊กต่อหมูหวาน เอาละครับขยับโยกต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับช่วงชกอาจจะเสียเปรียบ
ครับ
ถีบทำลายจังหวะลีลาแม่ไม้มวยไทยนี่ยกให้กับทางด้านฝ่ายแดงโดนแข้งขวาไปแล้วแม้เต็มๆ
บอกว่าไปสักยันมาแล้วสักยันว่าต้องขู่เข้าไปต้องกล้าเดินกล้าติด
มาเน้นลูกถีบครับ เรียกว่าสำคัญมากๆถีบใครคิดว่าไม่สำคัญแต่ว่าสำคัญสำหรับค่ายศิษย์ยอดธงครับ
ครับกรรมการบนเวทีครับจิรศิลป์ ศรีละรัตน์กุลนะครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านธงชัยกิจวินิตดำรงกุลไพฑูรย์กบกลางและชุมพลอินแต้ยศ
นี่จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับนำทีมโดยทางด้านกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับและต้องขอบคุณบรรดาหัวหน้าคณะและแฟนมวยทุกท่านที่มาให้กำลังใจกับศึกวันทรงชัยด้วยนะครับ แม่
เอาละครับเกมค่อยๆขยับครับต้องเปิดเกมตลอดฝ่ายน้ำเงินฤทธิชัยเสียช่วงนิดนึงมาไกลเหลือเกินจากภาคเหนือครับขวาตัดล่างยังรออยู่จังหวะฝีมือลีลาสายตาเฉียบขาดครับรายนี้
ครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับนะอย่าจดอย่าจ้องกันเยอะนะครับนะออกอาวุธนะมวยเปิดเกมจะได้เปรียบกับเวทีแห่งนี้นะครับ
ต้องออกอาวุธต้องเตะต้องต่อยครับถึงจะมีคะแนนเตือน1เตือน2เตือน3ไล่ลงเลยนะครับนี่เป็นนโยบายของเวทีมวยธนากรสเตเดียมนะครับถีบทำลายจังหวะเน้นที่ลูกถีบครับเป็นอาวุธหลักอาวุธสำคัญของทางด้านฝ่ายน้ำฝ่ายแดง
ครับดูรูปร่างความสูง ทุกอย่างในใกล้เคียงกันมากแต่ฝ่ายแดงอ่อนกว่าถึง10 ปีนะครับพี่ผะ แดง16น้ำเงิน26นะครับ
อายุคือตัวเลขมันอยู่ที่การฟิตซ้อมความพร้อมต่างๆโอ้เน้นในเน้นในเข่าอาชีพครับฝ่ายน้ำเงินดูครับ
ครับ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงต้องลงทุนต้องเปิดเกมตลอดครับมานิ่งมารอมาแซ่จ้องไม่ดีแน่นะครับฝ่ายน้ำเงิน
ครับถ้าเป็นมวยแย่งลูกถีบก็อันตรายนะครับแหมต้องกล้าต่อยอย่างนี้ถือว่าถูกวิธีครับน้ำเงิน
เอาละครับเกมนี่จะออกมาสนุกมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามหมดยกแรกครับ ลูกศิษย์ของครูต่อย ในสายงานศิษย์ยอดธงครับ ก็เรียกว่าอยู่คู่กับวันทรงชัยมาตลอดครับ40 กว่าปี น้ำเงินนี่ศิษย์ของก๊กตอหมูหวานครับพวกประเภทเหนียวแน่นเครื่องดีเซลครับ นี่ร้อนช้าไม่ได้ไปปลายครับลายนี้ประเภทพวกเหนียวแน่นเข่าในแต่ว่าจะเดินตีได้หรือเปล่าฟันด้วยศอกขยับเปิดเกมแล้วแข้งขวาเตะต้องเปิดเกมตลอด
ครับ ไฟแรกนี่ ช็อกแฟนนะพี่ป่านะเขาบอกว่ากลางอากาศนี่มีถึง80ช่วงตัวครับ
อ๋อเอาดูเอาละครับไม่เต้นไม่รอไม่มีคำว่าแซ่จ้องเลยครับแข้งซ้ายเตะ
ไฟแรก
ยังรอยังตั้งรับจะมีลูกไหนเด็ดขาดหรือเปล่าเสริมด้วยแข้งซ้ายครับ ฤทธิชัยเดินขยับทีมงานสั่งเดินแล้ว
ครับเรียกว่าคู่นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับแล้วก็วันนี้เวทีธนกรต้องขอบพระคุณครับท่านสจวิชิตอ่องรอนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ ขุนศึกตระกูลหยางครับคุณสุรพลนาราตรีกุลด้วย
นี่ครับแข้งขวาเตะถีบขวาขยับเดินทำได้ทำไปทีเองครับไม่ว่าทีข้าเองอย่ายุบนะยุบเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเรื่องทันทีเอาละครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายเจอแข้งขวาจั่วลมขยับเดินครับฤทธิชัยไม่เต้นไม่รอมานิ่งไม่ได้
วันนี้ ครับเฮียกกสั่งลุยแล้วนะครับ ไฟนี้ซ้อมอยู่ที่หัวหินนะครับยิงหมัดก่อน เป้าหมายคือโอ้โดนแข้งขวาครับนี่ขนาดเฉียวๆนะครับ แฟนมวยฮือฮาเลยครับตอนนี้อ้าวเข้าในแล้วครับคล้องตีไม่ได้ครับ
อย่างนี้เขาเรียกเข้าทำนองที่ว่าเฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินเอาลูดมาเน้นมาวงในฟันด้วยศอกติดมาไล่แขนตีได้หรือเปล่าลุ้นปลายนี่ยังต้นเกมนะอีกยาว
ครับ ครับนี่แหละครับความมันที่เรากล้าพูดว่านี่คือวันทรงชัยครับศิลปะของศิษย์ยอดธงเป็นไงฮะอันตรายทุกรูปแบบ
แม่ไม้มวยไทยก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วศิษย์ยอดธงนี่ทิพย์ทำลายจังหวะ เอาขยับเดินซ้ายคอยแย่ซ้ายคอยยับเดินฤทธิชัยรับแข้งขวาติดบัง
ครับ
ขยับเดินยังไม่เข้าจุดนะครับยังไม่เข้าจุดเอาว่าไงทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวถีบทำลายจังหวะ
โอ้โหยังหาตัวไม่เจอนะครับ โอ้มีสองหน้านะครับทีบ ฤทธิชัย โอ้โหต่างคนต่างหลุดครับแม่
ครับบอกแล้วว่าอย่ากระพริบตานะพี่ป่านะอันตรายทุกวินาทีครับ
แม่ถ้าหลบแบบนี้นี่ถ้าภาษาจีนเขาว่าไงแล้วบ่ยอไม่ค่อยดีนะหลบไม่ทันนี่มีสิทธิ์หลับได้ทันทีเอาเดินทำลายจังหวะ
นัก กว่าไงสั่งเบียดสั่งเบียดหายใจลดต้นคอ
เอา สั่งเดินอย่างเดียวแต่เดินอย่างเดียวก็ไม่ดีนะเดินต้องออกอาวุธด้วย
ครับ
ฤทธิชัยนี่มีเตะขาต่อยหมัดฟันศอกครับเข้าใน ยังตีไม่ได้ ซุปเปอร์บอลฝีมือครับตั้งรับจับทางศิลปะมวยไทยนี่เยอะมากเลยนะครับ
ครูต่อยบอกของเรามันพวกสไตล์เหมือนยอดธีระในอดีตแต่ว่าจะเหมือนหรือเปล่าต้องดูไปเรื่อยๆแล้วติดตามมาโอ้โห
ครับ
ซ้ายตรงแล้วแทงด้วยขวาพลิกเหลี่ยมเห็นไหมลีลาหลักเหลี่ยมเหลือลายเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ
ครับแต่ตอนนี้ทางเชียงใหม่ครับส่งแรงใจเชียร์เจ้าฤทธิชัยครับ ต้องเดินต้องเบียดให้ติดต้องแทงเข้าไป
อ้าว นั่นละต้องลงทุนตลอด
นี่แหละครับอาวุธหลัก
ลงทุนแล้วจะได้ขึ้นหรือเปล่าหมดยก ฝ่ายแดงนี่คือซุปเปอร์บอลฝ่ายน้ำเงินนี่คือไอ้เจ้าฤทธิชัย
ครับ ครับมวยจากเชียงใหม่เมื่อสักครู่นักก็บอกว่าเข่าเราได้เปรียบไปมวยแต่แรกศอกอยู่ได้
ต้องเน้นในเอาเดิน ใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าอย่างเดียวครับ ซ้ายคอยแย่ เอาแข้งขวาสาดโต้ด้วยขวาเช่นเดียวกันวงในล็อกลัดฟัดมาหมุนไปเรื่อยนี่แหละครับเข้าอาชีพเกาะติดคิดตังหรือเปล่าต้องลุ้นครับหมดหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่นะครับนี่ต้องลงทุนตลอดนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินฤทธิชัย เดินแล้วจะตีได้หรือเปล่าแข้งขวานำทางโอ้เจอแทงขวาขยับเดินแล้วช้าไม่ได้
แม่คู่แรกนี่ ลุ้นระทึกทุกวินาทีเลยนะครับตีได้หรือเปล่าครับคำถาม เจอเหลี่ยมหักลงไปตรงนี้โอ้โห
มา โอ้โหก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมเหลือลายเหลือเกินเลยนะ
ครับ
นี่ซุปเปอร์บอล
เรียกว่าศิลปะทุกอย่างครบเครื่องนะ
ดูเหลี่ยมสิโอ้โห
โอ้
เฉียบขาดครับอย่างนี้ถือว่าไม่ผิดกติกานะครับ
ครับต้องเร็วกว่านี้ครับฤทธิชัยครับช้าไม่ได้แล้วนะครับนะ
ล็อกในล็อกในลูดมาเหลี่ยมดีหมดแรงก็มีสิทธิ์หมดเหลี่ยมได้เหมือนกันสายตีไปเรื่อยครับฤทธิชัยพยายามปั้มล็อกแล้วหมุนกันเข่ากันไปเรื่อยไล่แขนไปเรื่อยครับเปิดเกมเดิน
เอาละเสียงเฮเสียงฮาเริ่มมาแล้วพี่ปานะเวลาเข้าวงในเนี่ยเสียงเชียร์รออยู่นะครับเตะขวานำไปก่อนฤทธิชัยคีบแล้วเสียบเข้าไปเอาละครับ
ครับ แม่
ตีแย่งอีกทีหนึ่ง
นี่เขาเรียกว่า
มีเหลี่ยมไหมมีเหลี่ยมไหมครับทัวบอล
รอยุบยุบหรือเปล่าแต่ว่าครูต่อยบอกว่าเที่ยวนี้ซ้อมมาดีเตรียมตัวมาดีถ้าดีถ้าหมดแรงก็มีสิทธิ์หมดได้แต่ถ้าหมดเมื่อไหร่แล้วเป็นเรื่องทันที
ครับแม่แสดงว่านักกกสั่งลุยได้ผลครับนะเดินติดเดินแทงเข้าไป
โอ้โหพลิกเหลี่ยมนี่
โอ้ยังมีเหลี่ยมอยู่
โอ้เหลือกินเหลือลายเหลือเกินนะครับเรื่องของหลักเหลี่ยมนี่
นี่แหละของศิษย์ยอดธงเป็นไงครับ
สไตล์เหลี่ยมมวยอ่ะ เตะขวาต่อยขวาขยับเดินซ้ายคอยแย่สายตาคอยโต้ขวา
ครับ
ขยับเดินเดินไวเดินรีบแข้งขวาเตะ
โอ้โหแต่มวยมัน5
โอ้
ยกไม่ปะไม่ใช่มวย3 ยกนะนี่ความมันทวีคูณขึ้นแล้วนะ
นี่เป็นช่วงปลายยกที่ 3ล็อกมาหมุนมาตีด้วยเข่าซ้ายเอาไปยังไงขยับเดิน
แม่ครับ
ไม่นิ่งไม่รอไม่เฉยฟันด้วยศอกขวาตีด้วยขวา
พี่ป่ามองไม่ออกนะมองไม่ออกนะเอาคอมาเอาคอมาโอ้โห
ครับต้องปักหลักสู้แล้วนั้น
อย่าถอดหัวนะครับ เสียบเข้าไปตีเข้าไปครับฤทธิชัย ตัวบอลไล่แขน
น
มีเหลี่ยมไหมมีเหลี่ยมี่นะครับ
คือความเข้มข้นของวันทรงชัยนี่แหละครับอย่างที่ได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้บนเวทีครับ
ครับ
นี่มีของให้ดูเราไม่คุยเราไม่อวด
เรียกว่าใส่กันจะนะระหว่าง
ของดีที่ท่านเห็นดู ก็ดูเอาไว้ยังไง
ศิลปะเหลี่ยมกับพละกำลังครับลูกแทง
หมดหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่เอามาจับมาเน้นมาแล้วเด้งด้วยตี มาแล้วมาแล้ว
แม่ทำท่าจะก่อติดคิดตังครับแต่หนทางอีกยาวไกลนะครับมียก3นะครับ มวยไทยมี5ยก แม่ช่วงปลายยกนี่เหลี่ยมไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
แต่เกมนี่คุณต้องเดินตลอดนะคุณมานิ่งมาเฉยมารอไม่ได้เลยครับฤทธิชัย
ครับ ครับ
ต้องเอาพลิกเหลี่ยมพลิกไปลงแล้วพลิกไปลงหมัดขวาเอาแทงด้วยซ้ายติดมาหมดยกครับหมดยก
หมดยกเสียก่อน โดนทุกลูกนี่น้ำกระจายน้ำเงินแต่ทนได้หัวใจเยี่ยมมากแล้วนักก็บอกว่าสั่งลุยเดินเข้าไปอีก
แต่ทุกวินาทีต้องลุยต้องเดินตลอดครับมันนิ่งมารอไม่ได้แข้งขวาเตะเป็นใบเบิกทางนะครับ
ครับ
เอาว่ายังไงนิ่งเฉยไม่ได้ด้วยต้องติดตลอดแข้งขวาออกไปเรื่อยลักเหลี่ยมเหลี่ยมดีแข้งขวาแข้งขวาเตะครับซุปเปอร์บอลมาแต่วันนี้ไม่หยุดนะเกมของไอ้เจ้าฤทธิชัย
ครับ
หยุดไม่ได้ครับพี่ป่าครับนี่ครับหยุดโดนนะครับฤทธิชัย โอ้แข้งขวาอัดเข้าไป ตัวบอลตั้งรับรอโต้วงใน กรรมการแยกครับ ยังลุ้นระทึกอยู่นะครับนี่ยกเป็นยกที่4ครับ ผู้เปิดหัววันนี้ยอดมวยวันทรงชัยมันเหลือเกินครับ
ผมว่าต้องลุ้นกันจนยกสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม นี่ปลายยกที่4นะแต่ว่าแกติดตลอด เนื้อนมไข่ขาดไม่ได้การที่ซ้อมมาเยี่ยมครับพละกำลังคงเส้นคงวาฤทธิชัยยังต้องเดินตลอดเอายอดฝีมือ ว่ายังไงโอ้ยฟันด้วยศอกงัดด้วยศอกเด้งด้วยเข่าขวาครับฤทธิชัยมาพยายามเน้นมาเน้นมา
ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเป็นเวทีธนกรยิมครับ อย่าเพิ่งนับศพนะสงครามยังไม่จบครับ ยกที่4เท่านั้น
สงครามยังไม่เลิกเกาะติดคิดตังหรือไม่จับมาเค้นมาเค้นมาเกาะมาเด้งด้วยเข่าเด้งด้วยซ้ายเด้งด้วยขวามาเป็นชุดแล้วตอนนี้ฤทธิชัย
พี่ปาภาคแรกก็เป็นคล้ายๆแบบนี้นะภาคแรกนะคล้ายๆแบบนี้นะแต่อยู่ที่ซุปเปอร์บอลแล้วครับตอนนี้ครับจะหาจังหวะ
ครับ
อย่างไรครับถึงจะพลิกเกมกลับมาได้
จะเหมือนเดิมหรือเปล่าในช่วงปลาย
ครับ หมัดต้องออกครับหมัดครับอย่าลืมหมัดอย่าลืมหมัดครับพี่ปาอย่าลืมหมัดอย่าลืมหมัด
ในช่วงปลายอ้าวมีมาหมัดขวาอันตรายหมัดขวาอันตรายหมัดขวาฮุกด้วยซ้าย
มีอาการครับมีอาการตอนนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่ากระพริบตาครับโอ้โหเมาครับเมาโดนหมัดซ้ายเมาแล้วครับพี่ปะ โอ้โห
โอ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะถ้าสู้ในโอ้โห
ถ้าสู้ไหนก็เสียเปรียบน้ำเงินนะ
ไม่แต่วันนี้มันดื้อเหลือเกินนะไอ้เจ้าฤทธิชัยโดนนะไม่ใช่ไม่โดนติดตลอดใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าแล้วตอนนี้
โอ้โห โดนเยอะ
แทงด้วยขวาติดตลอดไม่นิ่งไม่รอไม่เฉยครับโอ้โห
ครับ ลูกศอกไปไหนครับต้องขัดครูต่อยสั่งฟันศอกต่อยซ้ายโอ้ยต่อยขวาอัปคัตเมา
เนี่ยโดนหมัดโดนหมัดไม่ดีนะไม่ดีนะคุณเทพนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่ปะ
เอา เอาเป็นเรื่องเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ซ้ายตีซ้ายตีซ้ายตีว่าไปเรื่อยอย่างนี้เข้าทำนองก่อติดคิดตังนะครับคุณผู้ชม
เมาไหวไหม
โอ้โหตีไป 4-5 ดอกครับพันศอกตามไปทีหนึ่งเสียบซ้ายเข้าไปแม่ทำท่าตัวแข็งครับซุปเปอร์บอล
แม่เหมือนกับจะสารภาพเลยนะครับเข่าขวาเข่าซ้ายตีไปตลอดครับนี่แหละครับ คุณเข่าแตงเมคุณเข่าแตงเมแต่เจอหมัดก็มีเสียวนะมีเสียวนะเดินต้องเดิน
ครับ ผมดูคนไหนเดินคนนั้นได้เปรียบนะครับคนไหนเปิดเกมออกอาวุธก่อน
อ้าว
อย่าไปแย่งอาชีพเขาสินะอย่าไปแย่งอาชีพเขา
โอ้โห แม่เกมมาถึงตรงนี้ โดนเข้าไปหลายชุดครับซุปเปอร์บอลนิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลยเอาหมดยกครับหมดยกเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้าย 3 นาทีสุดท้าย
ครับ
ว่า3 นาทีที่เหลือนี่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า
โอ้โห
นี่
ครูต่อยบอกว่าสั่งเดินฟันศอกอาวุธท่าไม้ตายแล้ว
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินอาจเป็นเรื่องเป็นราวได้อาจจะเป็นข่าวว่ามวยพลิกล็อกอีกหรือเปล่า
ฮุกซ้ายเข้าไป ครับ
มามวยเข่าอาชีพนี่ธรรมดาเดินแล้วไม่เกิดอันตรายขึ้นนะแต่ถ้ามานิ่งมารอนี่นะเนี่ยโดยนิสัยของ
ครับ ต้องใช้อาวุธที่ถนัดคือต่อยแล้วฟันศอกครับอย่าถอยครับ
แข้งขวาเตะเอาต้องขยับเน้นที่หมัดเน้นที่หมัดไม่ได้ต่อยแล้ววันนี้ไม่สะเทือนนะวันนี้ทำการบ้านมาดี
ครับอยู่ที่ซุปเปอร์บอลนะครับว่าจะ หาจุดเปลี่ยนอย่างไรครับกับ3 นาทีที่เหลือนะครับยกสุดท้าย แต่คู่ต่อยครับบอกว่าต้องต่อยหมัดพันศอกครับ2อย่างนี้แหละครับ
ออกลีลาเลยออกด้วยความมั่นใจเลยนะครับทางด้านฤทธิชัยจากภาคเหนือเดินทางมาไกลมาก
โอ้โห
ครับผมนะตอนนี้พี่น้องชาวเหนือกำลังส่งเสียงเชียร์ครับอีกไม่ถึง2 นาทีจะรู้ว่าจะได้รับชัยชนะหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ครูต่อยบอกว่าต้องต่อยแล้วต้องต่อยให้เร็วกว่านี้
หมัดพระเจ้ามีหรือเปล่า หมัดเฮงๆมีหรือไม่ วันนี้ไม่ใช่วันนั้นนะ
ครับ
คุณโก๊กบอกวันนี้ไม่ใช่วันนั้นนะ
ครับแม่
มาถึงตรงนี้ก็ ใกล้เข้าสู่เส้นชัยนะครับ คล้ายๆเหมือนทุกอย่างจะสารภาพครับเกมบนเวทีโอ้วันนี้ไม่สามารถหยุดไอ้เจ้าฤทธิชัยได้นะหมัดของ
ครับ
ซุปเปอร์บอล
ครับขอบคุณยามองตาถ้วยทองครับมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวพัดลมแอร์คอร์ดเย็นกายสบายตัวไม่กินไฟ โรงพยาบาลวิชัยเวชรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิชัย วณดุรงวันนะครับบริษัท TOA เพมประเทศไทยจำกัดมหาชนมวยรอบปูนกาว TOA ปูนกาวเดียวฮีโร่ สนับสนุนโดยลูกหมากรถยนต์ของแท้ตอง3และ CJ โดยบริษัทโชจุงลูกหมากจำกัดครับ
แม่เรียก
ช่วงท้ายแล้วคุณเทพปีเร่งกองรัว
ครับเรียกว่าวันนี้ฤทธิชัยนี่โชว์ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าทางด้านซุปเปอร์บอลเนี่ยเวลายังไม่ดังยกห้าอย่าเพิ่งท้อสิครับนะต้องกล้าออกนะอย่ายอมนะ
ทุกวินาทีมีค่าครับ ตราบใดที่ยังไม่หมดยกสุดท้ายครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ
แม่
วันนี้แผนของฤทธิชัยนี่มาแก่งมากครับแก่งทั่วแผ่นครับ
ครับ เรียกว่าเป็นนักลงทุนโดนเยอะโดนเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าทนได้นะ แม่ ตอนนี้กลายเป็นทางด้านวันชนะสิทธินิวัฒน์นะครับศิษย์เอกของนักโก้นี่ก็ถือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสครับแม่ นี่คือ ฤทธิชัยสิทธินิวัฒน์นะเป็นมวยจากภาคเหนือนะครับแต่ดุดันเหลือเกิน
จับตามองครับ เส้นทางของฤทธิชัย ซ้อมอยู่ที่ หัวหินนะครับ
ครับ ยังไงก็อย่าลืมครับวันที่ 25 นี้ครับกับศึกมหาชนวันทรงชัยครับ ยอดขุนทัพกับอภิวัตรไข่น็อกไข่ที่เวทีมวยราชดำเนิน
หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เรากรรมการ ชูมือเป็นทางการนะครับ กรรมการจิรศิลป์ครับหันไปที่มุมน้ำเงินครับ ฤทธิชัยศิริวัฒน์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปนะครับ
ครับ
ถอนแค้นได้อย่างสวยงามครับไฟนี้
หลังจากที่นอนตาไม่หลับมา35วัน
ครับ
นะครับ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชนตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัยทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทุกวันเสาร์เวลา 14:30 น.